สวัสดีค่ะหงนะคะ วันนี้มาเสนอที่ดินเป็นที่นานะคะ ติดสาธารณะสองด้านนะคะ ติดคลองชลประทานอยู่ในเขตชุมชน น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลยนะคะ บนเนื้อที่2ไร่3งานค่ะ เสนอขายอยู่ที่1,700,000บาทนะคะ ขึ้นกับตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ สนใจโทร 0928685842 หงนะคะ นัดชมได้ทุกวันเลยนะคะสำหรับที่แปลงนี้ ห่างจากวัดเขาชะงุ้มไม่ไกลนะคะ แล้วเราก็ยังมีที่ดินสวยๆอีกมากมายเลยนะคะ มาเลือกมาชมได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ